ອາຫານການກິນແບບບ້ານໆເນາະ ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນັດຕອນເຊົ້າວັນເສົາເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານໜອງຂຽວ ເມືອງງອຍ ແຂວງ Luang Prabang ມີຫຼາກຫຼາຍເນາະອາຫານ ອັນນີ້ເປັນເຄື່ອງໃນນະນີ້ ເຄື່ອງໃນໝູເນາະ ໜ້າຈະເປັນເຄື່ອງໃນໝູ ມີອໍລາມ ແຊບເນາະນີ້ອໍລາມນະ ອໍລາມ ມີລາມບອນ ອັນນີ້ລາມບອນ
ออบอน
ອໍບອນມາ ອໍບອນ ອໍລາມບອນ
นั่ง
ລາບຊີ້ນຄວາຍ ເອີ ແຊບເລີຍເນາະ ອາຫານເນາະ ມີຫຼາກຫຼາຍເລີຍ ປີ້ງ ລູກຊີ້ນໝູເນາະ ມີຊີ້ນໝູ
มื้อนี้บ่ได้กำไรได้แต่เงินสี่สิบพันมื้อนี้
ໝູ ມີໄສ້ອົ່ວນະ ນີ້ ຕາແຊບນະ
เอาไหม
ອັນນີ້ອົ່ວເລືອດ ອັນນີ້ອົ່ວເລືອດ
ไอไอ
ລາບ ລາບຈະໃສ່ໜັງເນາະ ຈະແຊບນະ ລາບມີອໍລາມ ມີຊາໂມ
เอาใส่
ມີ ໄສ້ອົ່ວ ຫຼາກຫຼາຍນະ ຍັງຍຳນະ ຍຳມະເຂືອ ອ່າ ຍຳມະເຂືອກໍມີ
เออมียำมะเขือ
ເອີ ມີໝົກເລີຍ ອັນນີ້ໝົກເນາະ
มามาแล้วก็มันมาหน่อย
ມີໝົກເຂົ້າຕົ້ມ
แต่เราส้มลาปลาตอง
ເອີ ອັນນີ້ນະ ນີ້ແຈ່ວໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ໄວ້ເດ້ ນີ້ແຈ່ວ ແຈ່ວໜໍ່ໄມ້ສົ້ມເນາະ
แม่นแหละ
ລາບປາຕອງ ອັນ ນີ້ບໍ່
อันนี้ลาปลาตอง
ແຊບນະ ລາບປາຕອງ ນີ້ຊີ້ນຄວາຍ
ลาบคุณควายไส้อั่ว
ລາບຊີ້ນ ຄວາຍ
เข่งกินลาบปลาตองมาเข่ง
ນີ້ ໄສ້ອົ່ວ ນີ້ນີ້ໄສ້ອົ່ວເນາະ ແຊບເລີຍ ສົດໃໝ່ໆເລີຍເນາະ ມີຫຼາກຫຼາຍເນາະ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ ມີຊີ້ນເນາະ ຊີ້ນແຫ້ງກໍມີ ສຸດຍອດເນາະ ມີ ມີອົບ ມີລາບ ມີເອາະ ມີແກງຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ອາຫານ ອັນນີ້ຄະນາບຫຍັງເນາະນີ້ເນາະ ມີຄະນາບ ມີໝົກ ໂອເຄນະ ອັນນີ້ໄສ້ອົ່ວ ອັນນີ້ອໍລາມ ແຊບເນາະ ອໍລາມ ມີອໍລາມ ມີລາບເນາະ ຈະເປັນອາຫານແບບ ອາຫານແບບບ້ານໆເນາະ ນີ້ນະ มีลาบ ลาบมันจะใส่นางเนาะมีลาบ อันนี้มันไข่นะ
รับเขา
เผาวะโอ้ลาบเผาเนาะคือว่ามันไข่ว่าแม่นนะ เออ มีหมก
นกไข่ป่า
หมกไข่ปลาอ๋อ อันนี้จะเป็นลาบ ลาบมีหยังเนาะมีหลายอย่างเนาะอาหาร มีหมกอันนี้ก็หมก ปิ้งซี้นหมู ปิ้งซี้นหมูปิ้งกุ้งเนาะมีปลา มีปลาเนาะมันจะเอือบอบอย่างดีเนาะ แซ่บเลย ตัวนี้ส้มหมู จะมีของหวานนะมีข้าวต้มนี่นะ ข้าวต้มขนมหวาน นี่นะ ว่าหลายนะข้าวลอดสอง นี่นะเป็นน้ำหวานเนาะ เป็นน้ำหวานอีกชนิดหนึ่งเนาะ สาลีแล้วก็มีนะ โอ้นี่นะไข่เค็ม ไข่ผัดโลเนาะปะเนี่ยเนาะไข่ผัดโล ปิ้งแล้วนี่ปิ้งซี้นหมู ซี้นหมูปิ้งไก่ อืม ลายเลยนะนี่นะ เป็นน้ำหวานนะน้ำหวานสาลี ข้าวหลอดสองยังมีหลายนะ ขนมบาเบน ลาบปูลาบป่าก็มีนะนี่ลาบป่า ปลา เออ เครื่องในไก่นะมีอบ เออปลาทูมีหยังนะมีหลายอย่างนะอาหาร เออ ไข่ไก่ในท้องเนาะแซ่บเลย เนี่ย มีหมกนะมีไข่อะ ข้าวปุ้นหยังก็มีเนาะ อืม นี่ก็จะเป็นข้าวต้มเนาะ มีข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวนม เนาะที่เห็นเนาะอยู่ทางในนะจะเป็นเอ่อ อาหารการกินเป็นของกินสุกเนาะแบบบ้านๆ นะ จึงว่าอยู่จุดทางนอกนี่เนาะมันก็จะมีค่ายเป็นพืชผักนะ อันนี้เป็นผัก ช่วงนี้จะมีเห็นมีผักสลัดนะ ผักสลัดนะ อันนี้มักแตงนะเนี่ยนะ มีมักแตงมักอื้อนะ ช่วงนี้ นี่นะพืชผักนะกะหล่ำปี กะหล่ำปีมะเขือ ໝາກແຕງ ກະຫຼ່ຳປີเรามีหลาย มีหมากแตง หมาก หมากแตง หมากเกี้ยง ก็จะมีหมากไม้ตามฤดูกาลนะ ส่วนหลายจะเห็นมีหมากเกี้ยงช่วงนี้ โอ้ อันนี้มะขาม มะขามแบบบ้านๆ มีผักอะไรนะ พืชผัก พืชผักตามธรรมชาติ อันนี้มะกล้วย ยังดิบอยู่มะกล้วย ผักสลัด อันนี้เป็นยาสูบ
โอ้ก็แม่นใบหาปะหาสิบว่ามี
ยาสูบ ยาเส้น
เจ๊กว่ามี
ไปพัน ไปพันเองนะ ไปพันไปเฮ็ดเป็น เอ่อ กอกยาเอง สามารถมาซื้อเป็นยา ยาเส้นได้ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้เนาะ คล้ายๆกับอยู่ทางเหนือเนาะ หน่อไม้เนี่ยเนาะ
เอาคุณมานี่
โอ้ เอาพุ่นมาวะ โอ้ หน่อไม้จากสำเหนือเนาะ โอ้ อันนี้หมากหยังเนี่ย หมากหยัง หมากน้ำนมเหรอ แม่นบ่ อ๋อ เป็นหมากน้ำนม หมากไม้แบบบ้านๆเนาะ ปลูกอยู่ตามบ้านตามเรือนนะ อันนี้ข้าวหลาม โอ้ แต่แซ่บเนาะ ข้าวหลาม มักเผ็ด มักเผ็ดดิบ อืม หอมปอมหอมลาม เอ้ บัดนี้หน่อไม้นะ อันนี้เป็นหน่อไม้บ้านเฮานี่ จะต่างกับ เอ่อ ตัวเมื่อกี้นี่เนาะ หน่อไม้จากสำเหนือกับหน่อไม้อยู่เขตนี้เนาะ จะต่างกันนะ
อันนี้หน่อขม
อันนี้หน่อขม หน่อขม เอ่อ อยู่ที่นี่เนาะ Luang Prabang เนี่ย เห็นเมื่อกี้เนาะที่พาเบิ่งจะมาแต่ มาแต่สำเหนือ สำเหนือจะ
สามสิบห้า
อืม จะต่างหน่อยหนึ่งสำเหนือ กิโลหนึ่งสามสิบห้าพันกีบ ມີໝາກຖົ່ວ ສະບາຍດີ ຜູ້ສາວຊື້ຫຍັງໄປກິນ <laughs> ໄປເຮັດຫຍັງກິນນີ້
เอาไปคั่วไปใส่ข้าวผัด
ໄປຂົ້ວໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍ ອືມ ນີ້ນະແຊບ ຂາຍເປັນໂລ ໂລເທົ່າໃດນີ້ ໂລໜຶ່ງສິບຫ້າພັນ ໂອ້ ຖືກເນາະ ເອົາຫຼາຍໆໂລດ <laughs> ເອົາເຜື່ອແດ່ <laughs> ນີ້ໝາກຖົ່ວນະ ກິໂລໜຶ່ງສິບຫ້າພັນກີບ ຖືກ ນີ້ ອັນນີ້ໝາກກ້ຽງ ນີ້ແຕ່ໝາກຄໍ ອັນນີ້ໝາກຄໍໄປບາຍນະ ແຊບນະ ມີໝາກຄໍ ພືດຜັກ ກະຫຼ່ຳປີ ຊ່ວງນີ້ຈະມີກະຫຼ່ຳປີຫຼາຍ
เอาเสื้อนี่ค่อยเลยไหม เอาอันนี้มัดเดียวนี่
ນີ້ໝາກ ໝາກນ້ຳ ໝາກນ້ຳ ໝາກອຶ
โอ้เอามัดเดียวสองพันเอานั้นตื้มค่อยส่งซ้ำยอด
ງາມໆນະ ກະຫຼ່ຳປີ ຜັກສະຫຼັດ ພືດຜັກຕາມລະດູການ ເອີ ສະອອນ ກະຫຼ່ຳປີ ຜັກສະຫຼັດ ສາລີກໍມີ ຕົວນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຕາວນະນີ້ ຕາວໄປແກງ ໝາກກ້ວຍ ຕາວນະ ແກງແຊບໄດ໋ນະ ຊອກຍາກອັນນີ້ ໄປເອົາຢູ່ປ່າເພິ່ນ ຢູ່ປ່າສ່ວນຫຼາຍຈະຢູ່ຜາ
คือส้มปลาไปซอยไปเต่า
ຕາວ ໄປແກງ
เออก็ได้ว่าไปเหรอ
ແກງ ແຊບ ມີໝາກຄໍເນາະ ມີພືດຜັກ ອັນນີ້ໄມ່ຍັง
อันเก่าก็เป็นกูไหมเอามาที่ไทยอันนี้นะพวกเป็นของอยู่ลาวเอามาผู้ผู้ผู้ไปสะโพกอันนี้
หอมบัว ผักสลัดเนาะสะอ่อนผักสลัด โอ้ตัวนี้ปลา
ปะยอน
ปลาย่อนมา
อันนี้ปลาอันนี้แสบได้
แซ่บเนาะปลาย่อนโอ้หลายเนาะ
โลห้าสิบ
ปลาน้ำอู่บ่
โดยปลาน้ำอู
กิโลกิโลเท่าได้เนี่ยปลาย่อนแซ่บไปปิ้งนะแซ่บปลาย่อนเนาะมีมะกล้วยยอดไว้อันนี้เครื่องซ้อนนะโอ้มีอีบูมเลยเนี่ยอีบูมเครื่องซ้อนเนาะใส่เป็นจานไว้นี้นะไปหมกเนาะอันนี้เนาะหมกแซ่บเนาะอาหารอันนี้ซอกกินยากจานเท่าได้ค่ายนะนี่
จานเศร้าพัน
สาวพันไปหมกสุดยอดเลยนะหมกมีปลามีกุ้งยังปนกันเป็นเครื่องซ้อนมันไปซ้อนเอาเป็นอาหารแบบบ้านๆอันนี้มะกล้วยนะกล้วยสุกแซ่บวีเท่าได้นะ
แบบนี้ก็
ตัวตัวน้อยสิบพันบาทโอ้มะกล้วยอันนี้มะกล้วยเงาสลัดงามๆมักสลัดนะ
มันติดกันแล้วนั่นก็ง่ายงมเอาติดกัน
ตัวนี้ป่า
มันมันชอบอยู่กัน
ป่ายังไงน้อยๆปลาเป้าเนาะยังดิ้นอยู่นะเดียวๆแต่น้อยๆฮะก็ได้มาใหม่ๆนี่นี่นี่เดียวๆโอ้นี่ปลาเข่งโตบางใหญ่นี่นะปลาเข่งอ่าป่าธรรมชาติสุดยอดนะปีกนะแซมแบบนี้นะป่าธรรมชาติพืชผักนะมีละลายนะนี่ผักสลัดบักงามผักสลัดโอ้มันมันเผายังมีเนาะมันเผามันแก้วหัวบางใหญ่นี่เออบ่ฮู้ว่าบ้านบ่นี่นะยังมีนะช่วงแล้วนะมีหลายนะมันมันเผามันแก้วอืมปลาอันนี้ปลาปากอืม ໂອ້ ອັນນີ້ມັນຫຍັງນີ້ ຕະກີ້ເນາະເຄີຍກິນແຊບ
ตามห้วย
ຊອກກິນຍາກໄດ້ເນາະ ມາສູ່ມີແລ້ວອັນແບບນີ້ ໂອ້ ເຄີຍກິນເນາະຕະກີ້ມັນເຮັດໃສ່ມັນກັບປາແດກນັ້ນແຊບ ນັ້ນທີ່ພາລໍເບິ່ງເນາະຈະມີອາຫານຂອງກິນສຸກມີພືດຜັກເນາະຕາມສວນຕາມນາແລ້ວກໍຕາມທຳມະຊາດ ຈາກນັ້ນມັນກໍຈະມີຂາຍອ່າມີຫຍັງນີ້ຂະໜົມບໍ່ນີ້
แล้วตัวเอิญตัวท่ามาเจียวเอิญ
ແຊບເລີຍເນາະຂະໜົມກໍຈະມີຂາຍເຂົ້າປຸ້ນດຽວນີ້ເຂົ້າປຸ້ນ NongKhiaw ເຕເນາະມີຫຼາຍອັນນີ້ມັນຫຍັງນີ້ເຂົ້າແລງຟືນມາໂອ້ເຂົ້າແລງຟືນເຂົ້າແລງຟືນມີເຂົ້າປຸ້ນເຂົ້າປຸ້ນໃສ່ເນາະຕົ້ມເຄື່ອງໃນເຄື່ອງໃນໝູ ອືມດຽວຈະມີຮ້ານອັນນີ້ຫຼາຍໆຮ້ານເນາະສາມາດມານັ່ງມານັ່ງມານັ່ງກິນນັ່ງຊິມຢູ່ນີ້ຫຼືວ່າຊື້ໄປໄປກິນຢູ່ບ້ານກໍໄດ້ກັນ ມີເຂົ້າຊອຍດ້ວຍເນາະຕົວນີ້ເຂົ້າຊອຍເຂົ້າຊອຍ NongKhiaw ເມືອງງອຍ
ใส่น้องเที่ยว
ເກຽມແບບນີ້ເນາະພືດຜັກຈັດເປັນຈານແບບນີ້ເນາະມີໝາກຖົ່ວມີຫຍັງມີຜັກສະຫຼັດຫອມລາບນະນີ້ຈັດຜັກຈັດຫຍັງໄປກັບລຽບນະຢ່າງດີເນາະເປັນຕາແຊບເລີຍນີ້ຂ້າວປຸ້ນເຂົ້າຊອຍ ມີຫຼາຍຮ້ານເນາະນີ້ມີຫຼາຍຄົນຫຼາຍຄົນກໍພາກັນມານັ່ງມານັ່ງກິນຢູ່ນີ້ນະໄດ້ບັນຍາກາດເລີຍຕົວນີ້ກິນຢູ່ນີ້ແລ້ວກໍຊົມວິວຊົມວິວຜາງາມໆນະຢູ່ຕໍ່ໜ້ານີ້ຈະເປັນອ່າຜານາງນອນນະຈຳບໍ່ຜິດແມ່ນແລ້ວນະຜານາງນອນນະຢູ່ຕໍ່ໜ້ານີ້ສາມາດຂຶ້ນໄປເນາະຈະມີຈຸດຊົມວິວ ຂຶ້ນໄປເຖິງມັນ ຈະມີຫຼາຍໆຜາເລີຍຢູ່ທີ່ NongKhiaw ນີ້ສຳລັບສາຍ adventure ເນາະມາທ່ຽວຢູ່ທີ່ NongKhiaw ນີ້ມີອ່າຫຼາຍໆກິດຈະກຳໃຫ້ເຮັດນະວ່າຈະປີນຜາຍ່າງປ່າເນາະໄປເລາະຊົມໝູ່ບ້ານຊຸມຊົນຂີ່ເຮືອຂຶ້ນໄປທີ່ເມືອງງອຍເກົ່າໄປຫຼືວ່າອ່າຍ່າງປ່າໄປຊົມນ້ຳຕົກຕາດເນາະໄປຫາປາເນາະກິນເຂົ້າປ່າເນາະມີຫຼາຍໆກິດຈະກຳເນາະຢູ່ທີ່ NongKhiaw ນີ້ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วตอนเช้าๆเนี่ยฝนตกนะ ฝนตกตอนเช้าใช่ไหมตอนนี้ฝนก็เสาแล้วนะ ฝนเสาแล้วก็เห็นมี อ่าหลายๆคนเนาะก็พากัน มาเลาะตลาดแล้วตอนนี้ ตอนเช้าช่วงฝนตกนี่หายหมดเลย ฝนตกแล้วก็ฟ้าจะแจ้งเลยนะ เพราะว่าล้าง ล้างขี้ฝุ่นล้างควันนะ เพิ่นก็จะมีค่ายเป็น อ่าเสื้อผ้าด้วยเนาะอยู่ที่ตลาดนี้ ค่ายเสื้อผ้า ก็มี อ่านี่ไหว้ ยอดไหว้ ไปตับแจวนะ อ่ะตอนหน้าก็จะเป็นตึกนะตึกตลาดที่ว่าจะสร้างขึ้นใหม่เนาะใกล้สิแล้วแล้ว
มียาดีถ่ายพยาธิหลายชนิดมานำเสนอท่านเช่นว่า ยาดีลมขาว ปัวมดลูกหย่อน ประจำเดือนมาบ่ปกติ ยาไล่เลือด ปัวกระเพาะอาหาร ปัวลำไส้ ดีถ่ายเป็นมูก เป็นเลือด ยาดีริดสีดวงรูทวาร ดีหวัด ดีไอ ดีหืด ดีเจ็บหลังเจ็บเอว ดีประดงเส้น ประดงคอ ยาดีธาตุลม ดีนิ่วไขหลัง ปัวตับ ดีเบาหวาน
ยอดหวาย
ยาดีทาต้มเปื่อย
ช่วงนี้ยังมีอยู่เนาะยอดหวาย
ตามงามมืองามตีน
เกือบว่ามีทุกฤดูกาลเนาะยอดหวาย
ยาธาตุปาก ยาดี กินยาพื้นเมือง
ก็ถือว่าเป็นอาหาร อ่ายอดนิยมหนึ่ง อ่าแล้วเป็นอาหารแบบบ้านๆเนาะ
สบายดี
นี่ สักคาน
แล้วออกก็เต็ดเด้อ
สักคานยอดหวายโอ้ ช่วงนี้แซ่บอยู่วะเนาะยอดหวายนะ มัดเท่าได้เนี่ย
มัดสิบ
มัดสิบพันไปตำแจ่วเนาะแซ่บ
เจียว
สุดยอดเลย
ใส่ผักหอม
เลยอันดับหนึ่งเนาะตำแจ่วยอดหวาย
แม่น
อาหารแบบบ้านๆ เอ้
นี่ว่ามันเป็นแบบนี้นี่แล้วมันเอา
มาเกียงยอดหวายอันนี้มันเอามาใหม่ๆ อ่า หลายเลย เลือกไว้นะ ทุกๆวันเสาร์มันก็จะมีตลาดนัดแบบนี้นะ ก็จะเริ่มเปิดประมาณหกโมงนะ ห้าประมาณเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้นะ ตลาดนะก็จะคึกคืนอยู่นะ ช่วงนี้ก็จะมีอาหารการกินแบบบ้านๆนะ ก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะ จะเห็นมีผักสลัดนะ กะหล่ำปี ช่วงนี้ถือว่ามีหลายนะ บรรยากาศนะ ถ้าทานได้เนาะได้มาเลาะมาเที่ยวอยู่ที่หนองเขียวนี่นะ ก็สามารถมาเลาะชมได้นะ ตอนเช้าๆทุกๆวันเสาร์เนาะ นี่นะ อยู่ทางนอกนี่เพิ่นจะขายเป็นอ่าพืชผักนะ เป็นเอ่ออาหารสดนะ แต่ว่าอยู่จุดทางในเพิ่นเพิ่นจะขายเป็นของกินสุกนะ อาหารแบบบ้านๆก็โอเคเนาะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วก็ขอขอบใจทุกทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายดี.